เอ้ยโย่สวัสดีครับผมVARENนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนดูลง mod นะครับสำหรับคนที่ลงไม่ติดนะแนะนำให้ดูคลิปนี้จนจบนะครับ มันจะมี trick เล็กๆน้อยๆนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ยังไม่ลงนะ ให้คุณดูออกเกมก่อนเลย ในมือถือก็ปัดจอทิ้งนะครับ ต่อไปให้เราไปดาวน์โหลด mod นะ พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วใช่ไหมเข้าแฟ้มเขียวครับ กดดาวน์โหลดนะครับ คลิกหนึ่งครั้ง กดแยกไฟล์ไว้ที่นี่นะครับ กดเข้าแฟ้มที่แตกไฟล์มานะ แล้วก็ คลิกค้างนะครับ กดคัดลอกนะครับ กดแฟ้มเขียว กด Android กด Data นะ แล้วก็กดวาง อ่ะ ถ้าในกรณีเนี่ยขึ้นแบบนี้นะครับ ให้คนดูกด นำไปใช้นะ แล้วก็แทนที่ อันนี้คือติด 100%นะครับ แต่ถ้าเกิดคนดูกดวางใช่ไหมมันก็ลงมาเลยใช่ไหมอ่ะ ให้คนดูเข้าเกมก่อน เข้าเกมไปเช็คก่อนหนึ่งครั้งนะว่ามันติดหรือเปล่า ถ้าเกิดมันไม่ติดให้คนดูกลับมาลงใหม่นะ ให้มันขึ้นแบบนี้ คือมันจะติดแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าติดหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดขึ้นอย่างเงี้ย ก็คือติดแน่นอนครับ 100% โอเค นี่ก็มาติดแล้วนะครับ นี่เห็นไหม ถ้าเกิดคนดูลงไปแล้วแบบมันปึ๊บเลยอ่ะ มันก็ไม่ติดนะ แต่ถ้าเกิดมันขึ้นแบบว่าไฟล์ให้ทับอย่างเงี้ย ก็ โอกาสติด 100%นะครับ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวใครอยากได้ mod แบบไหนก็เม้นต์มาได้เดี๋ยวพยายามหาอยู่ ตอนนี้คือหานักแข่งอ่ะหายากมากนะ เพราะว่าต่างชาติมันไม่เข้าถึงหัววาสนาคนดูเข้าใจไหมเออ มันจะแบบ feel ปิดปากแลกอย่างเงี้ย ผมพยายามจะหาเงี้ย มันหายากนะว่าช่องบางช่องเขาแบบ ต้องการจะขายแล้วก็เออเอามาแจกอย่างเงี้ย เข้าใจเขาอยู่แต่ว่า มันหายากนะ แต่นี่ถ้ามันมีแหละไอหัววัฒนาแต่ว่ามันมีแบบแต่งติ่มๆมาคนดูเอาปะล่ะ <laughs> ครับคลิปนี้ก็มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับเจอกันนะ